เบิ่งพยาบาลได้ปลาใหญ่ครับ
ครับเฮ็ดยาก
อัดวิดีโอให้เขาเจ้าเบิ่งก่อน
ครับ
ลง YouTube ไปลงโดนแล้ว เอาจัก ห้านาที
เอาเกล็ดมันออกก่อนครับ
ปลา
ปลาใหญ่พุ่น เฮ็ดยากใหญ่กว่าคนน่ะ ปลาตองปลาตอง
พยาบาลศิลาบ
ลาบปลาตอง
โหใครเป็นอยู่บ้านนอกเขานี่
กินได้พี่น้อง
ผู้เฒ่ามากขนาดนั้น
ว่าไงลาบเหนียว
เนาะ
ผู้เฒ่ามันลาบเหนียวตัว
ตำเสียคก
ตำจนคำเข่าติดแหมเพิ่นก็ตำไปเรื่อยๆเพิ่นก็
ตำจนมันฟูเนาะ
อุ่นน้ำร้อนใส่เพิ่นก็ใส่ไปเรื่อย โอ้มีเวลา ใส่เวลาแล้วโอนแซ่บโอ้ โอ้
พยาบาลหาไม่ใช่ครับปลาเนี่ย
ไป ถือมอง
ถือมอง ปลากรุงเทพหรือปลาบ้านนอกเลยเนี่ย
ปลาอุดรครับ
อ๋อ
ปลามันมาจากอุดรเมื่อเลือกตั้ง
ปลามาจากอุดร
ครับผม
เขาชนะเลือกตั้งเขาเลยให้มา
ครับ
<laughs>
<laughs> ไปเลือกตั้งพี่น้องมันได้ปลาเอามาฝากพี่น้องจ๋า ปลาแม่น้ำจืดนี่นี่
คั่วปลาทาลูกค้าลูกค้าก็ท่านมาอยู่ขายก๋วยเตี๋ยว
ครับผม เดี๋ยวสิมาได้ขนาดสิเมื่อเลย
ห้องเพลงก่อน
ซื้อเรือมาใช้ว่า
เทศเทศเครื่องก่อนเนาะ
ไม่มาดิล่ะ
มือมียังมามาอยู่ <laughs> เสียงเมียนยังมามาอยู่
สองคนหนึ่งคำสันสอมก่อนเนาะ
ซ้อมก่อน
เคยบอกน้องว่า สิพาน้อง
ห้องในดอกบ่มีดนตรี
แม่นซ้อมเนี่ย
มันก็มีจุดจุดจักจุดนั่น
เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ เอ้าหลายกว่านั้น
มันเป็นป่านมันบ่
หนึ่งสองสามสี่ปลาตองกามันจะเป็นนั่นนี่ครับหนึ่ง ถ้าปลาตองน้อยบ้านเฮาบ่มี
จักโลลงตัวนี้จักโล
ประมาณ
พอโลอยู่บ่
โลกว่ามั้ง
โลกว่า
ไปสั่งน้ำบ่ สั่งน้ำใช่เด้ เดี๋ยวสิให้เดี๋ยวไปสั่งก่อน
คานไป ขี้คานไป
<laughs>
โลกว่า
เดี๋ยวผมไปสั่งให้โอเคก่อนครับเอาหัวหน้าว่าทดเจโล
โลหน่อยๆ ฮะ
หัวหน้าท้ายท้ายไปสิท้ายถึง ไปท้ายถึง เสียเบียร์พลขวดป่ะ หัวหน้าว่าทดโลเท่าไหร่ เอามาจับมึงที่ล่ะ
ผมว่าโลเดียว
ฮะ
โลเดียว
โลสามเลยก่อน โลสามขีด
เอาให้ใกล้ๆกันเนาะผมว่าโลเดียว
ครับ ผมมาโลสาม
โอเค
เดี๋ยวลองมึง
มันบางเนาะมันบ่หนาผมก็เลยบาว่ามัน
หัวหน้า หัวหน้าซื้อเบียร์เด้อนะคุณ
ผมก็เลยว่ามันนะ
เพื่อเปิดบ่ถึงโล
ผมว่าโลนึงครับ เดี๋ยวพยาบาลจะสั่งให้เบิ่งครับ
โลสาม เดี๋ยวไปสั่ง
สั่งแล้วจะมาเบิ่ง ใช้ท้ายว่าจักโลผมว่าโลนึงพยาบาลว่าโลสาม
ไผที่ถือ ไผที่เสียเบียร์ เบียร์พลขวดเด้อ